สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดสีหน้าน้องเบส อดีตเมียสมรักษ์ เคลื่อนไหวถึงน้องเบส เปิดสีหน้าครั้งแรก พ่อเจอข่าวใหญ่ อดีตภรรยาสมรักษ์คำสิงห์เคลื่อนไหวถึงลูกสาว น้องเบสคำสิงห์ พร้อมเปิดสีหน้าครั้งแรก หลังพ่อเจอข่าวใหญ่ เรียกได้ว่างานเข้าไปเต็มๆสำหรับอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง สมรักษ์คำสิงห์ หลังสาววัย สิบเจ็ด ปี เข้าแจ้งความว่าโดนสมรักษ์คำสิงห์ลวนลาม กระทำอนาจารหลังทั้งคู่ได้เจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น ก่อนจะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน สาม คน จนกลายเป็นข่าวใหญ่ โดยทางด้านสมรักษ์คำสิงห์ได้ยืนยันว่าตนไม่ได้ขืนใจสาว สิบเจ็ด ปี แต่ยอมรับว่าไปโรงแรมด้วยกันจริง จนเกือบจะมีอะไรกัน พอรู้ว่าอายุ สิบเจ็ด ปี ตนก็ได้หยุดกระทำดังกล่าว หลังจากเกิดเรื่องทางด้านสมรักษ์คำสิงห์ต่อสายตรงโทรหาสาว สิบเจ็ด ถามว่าทำไมถึงแจ้งความทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร นอกเหนือจากนี้เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้รายงานว่า สมรักษ์คำสิงห์หย่าเมีย อ้อยสวนีคำสิงห์ได้สองเดือนเศษแล้ว แต่ไม่ได้บอกใครก่อนมาเกิดเหตุดังกล่าว ล่าสุดทางด้านสวนีคำสิงห์อดีตเมียสมรักษ์คำสิงห์เคลื่อนไหวถึงลูกสาวเบสคำสิงห์หลังพ่อเจอข่าวเช้า โดยทางด้านสวนีได้โพสต์คลิปของลูกสาวที่กองถ่ายละคร โดยเบสคำสิงห์ได้นั่งอยู่บนรถที่มีทางด้านแพทริกหนุ่มคู่จิ้นของสาวเบสคำสิงห์มารับที่กองไปทานข้าว โดยในคลิปทางด้านสวนีก็ได้พูดว่าขอบคุณนะลูก โดยสีหน้าของเบสคำสิงห์นั้นยังยิ้มแย้มได้ ก็ทำเอาแฟนคลับใจชื้นกันขึ้นมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ